ทั้งเสือทั้งยักษ์61โอเคเสิร์ชถอดแมสอีหนู อ่ะเขียนเอาผีมาเปล่า เอาผีมาไหม
ไม่รู้
นั่งขัดสมาธิ เราจากจังหวัดไหน
อยู่นครปฐมค่ะ
ใกล้ๆอ่ะ
แป้งหนูค่ะ
เอาแป้งหนูไม่แป้งเปล่ากันนะ เชิญ ลืมแป้ง ใกล้แล้วคิว หัวมาพนมมือ ทำงานแล้วมึงอะ ขายอะไร
ขายโจ๊ก
ขายโจ๊กอ๋อให้ขายมึงอีกเลยแป๊บมือ ขอให้ขายมึงอีกมึงง่อยเลยมึง ล้างจานไม่ไหวไม่ทันลูกค้าเข้ามา เยอะๆยังไม่เสร็จโอ้โหไอสัตว์จะสั่นแล้วมึงไอสัตว์จะลงแล้วไอ้เหี้ยอยากกันเลื้อยหรือไงหลับตา ติวิโสภควายะมะราชาโนทเวสเอาลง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 เปิดลำโพงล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 งกูบารยเอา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  เอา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  เอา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 ลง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 เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้เลื้อยลงลงลง ลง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 เออเอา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 มึงเอาเอาเอาเดี๋ยวกูเปิดให้เลื้อยเลยเออเอาเอามึงได้เลื้อยแน่นอนเอา โอ้ไอสัตว์เน็ตกาแฟ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องใช้แบบพรีเมียมแล้วเอาลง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  ลงโอ้โหโฆษณาเยอะอีกไอสัตว์ลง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 เอาเอาเอาแม่กูจะแม่ไอ้เหี้ยโฆษณาไอสัตว์ฟู้ดแพนด้า งาน ไอ้เหี้ยโจ๊ก เอาไอ้เหี้ยมึงเต้นน้ำเหี้ยอะไร ฮะ เต้นน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ฮะไปเชิญสบายนะบูชาพญานาคอยู่ที่บ้านอ่ะ สีอะไร ผู้ชงโอเคโอ้โหตันอีสัตว์อยากจะเต้นอีกพอไอ้เหี้ยคนเยอะให้คนอื่นเขาเต้นบ้างหรือไม่อีหอกหักก็แสงของเงา เชิญ มองก็เห็นแล้วไอ้สัตว์ช่วงนี้อารมณ์ดีไอ้เหี้ยเมียพญานาคมาหากูบ่อยมากเลย พอแล้วไอ้สัตว์พญานาคเยอะเหลือเกิน